ตามรอยทางปริศนาธรรมหลวงปู่สวง พระอริยสงฆ์สองแผ่นดิน วัดไพรพัฒนา ศาลาเสาไม้ใหญ่ ไก่ป่านานาพันธุ์ สำคัญวันโดนตา บูชาหลวงปู่สวง ชุมชนวัดไพรพัฒนา เป็นชุมชนที่มีพื้นที่ติดต่อกับประเทศกัมพูชา ประชากรส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์เขมร อพยพย้ายถิ่นฐานมาจากอำเภอไพรบึง พูดจาภาษาถิ่นไทยเขมร มีจุดผ่านแดนถาวรช่องสงำ เส้นทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ ประตูผ่านแดนสู่ นครวัดนครธม เมืองมรดกโลก การเดินทางมาที่ชุมชนวัดไพรพัฒนา มีถนนหนทางที่สะดวกสบาย มีรถรางวิ่งรับส่งฟรี ระหว่างตลาดประชารัฐ ตลาดวัฒนธรรมอาเซียน และวัดไพรพัฒนา มีมัคคุเทศก์ท้องถิ่น มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลด้านความปลอดภัย ด้านสุขภาพอนามัย คอยดูแลบริการนักท่องเที่ยว มีแผนที่ มีคู่มือสำหรับนักท่องเที่ยว และมีแอปพลิเคชันสำหรับแจ้งเหตุฉุกเฉิน ท่านที่เดินทางมาที่ชุมชนวัดไพรพัฒนา ส่วนใหญ่มาด้วยความเลื่อมใสศรัทธา เพื่อกราบไหว้ขอพรสรีระสังขารอันไม่เน่าเปื่อยของหลวงปู่สวง ซึ่งผู้คนมักเรียกท่านว่า เทวดาเดินดิน ศูนย์รวมจิตใจของเหล่าพุทธบริษัททั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ หลวงปู่สวงกินง่ายอยู่ง่าย มักอาศัยอยู่ตามกระท่อมปลายนาป่าเขา บางทีก็เห็นท่านอุ้มไก่ อยู่ที่ใดมักจะทำว่าวแขวนไว้บนต้นไม้เป็นสัญลักษณ์ สิ่งของที่มีผู้นำมาถวาย ท่านก็นำไปแจกจ่าย หรือโยนเข้ากองไฟอย่างไม่อาลัยใยดี แสดงถึงการไม่ยึดติด จนเมื่อวันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2543 หลวงปู่สวงละสังขาร แต่สรีระสังขารกลับไม่เน่าเปื่อย หลวงพ่อพุธวายาโม เจ้าวาดวัดไพรพัฒนา ศิษย์ผู้รับมรดกธรรม ที่มีความกตัญญูยิ่ง ได้นำคณะศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชน พร้อมใจกันอัญเชิญสรีระสังขารหลวงปู่สวง ประดิษฐานณมณฑปปราสาทหลวงปู่สวง วัดไพรพัฒนา ปริศนาธรรมของหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงใช้ว่าวเป็นเครื่องสอนศิษย์ว่า ว่าวก็เปรียบเสมือนคน ว่าวหรือคนจะขึ้นสู่ที่สูงและเปล่งเสียงอันไพเราะได้ ต้องมีองค์ประกอบดังนี้ ตัวว่าวก็คือนักปฏิบัติธรรม เขาหรือจุดกึ่งกลางคือทางสายกลางที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา เชือกคือสติ คนวิ่งดึงว่าวคือครูบาอาจารย์ คนถือประคองว่าวคือคนที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชู ลมคือบุญบารมี สนูว่าวคือชื่อเสียง หากขาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่อาจขึ้นสู่ที่สูงได้ ปริศนาธรรมจากไก่ ด้วยธรรมชาติของไก่เป็นสัตว์ที่ตื่นเช้า ขยันคุ้ยเขี่ยหาอาหาร เป็นตัวอย่างให้คนว่า หากมีความขยันทำมาหากินเช่นไก่ ก็จะมีอยู่มีกินไม่มีวันอดตาย ชุมชนวัดไพรพัฒนามีอัตลักษณ์การแต่งกายที่โดดเด่น มีภูมิปัญญาที่อนุรักษ์สืบสานไว้ สามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้แก่ การทอผ้าไหม การทำขันห้าขันแปด การทำว่าว การทำข้าวต้มด่าง มีศิลปวัฒนธรรม ประเพณีที่สะท้อนตัวตนของชุมชน ได้แก่ เรือมะมวด การแสดงดนตรีลูกทุ่งบายตึกเจีย และประเพณีแซนดนตา กลุ่มวิสาหกิจชุมชนและกลุ่มทักษะอาชีพ ได้แก่ กลุ่มทอผ้าไหมนกยูงทองพระราชทาน บ้านวนาสวรรค์ กลุ่มเลี้ยงผึ้งโพรงสมุนไพรตราพระยากูปรี กลุ่มยาสมุนไพรเพื่อสุขภาพหมอพื้นบ้าน วัดไพรพัฒนา ตราบายตึกเจีย โดยมีตลาดวัฒนธรรม ตลาดบายตึกเจีย เป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนสินค้า และจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แหล่งท่องเที่ยวได้แก่ จุดชมวิวผาพญากูปรี ตลาดนัดเมืองใหม่ช่องสะงำ หาดสุขสำราญ น้ำตกโอปังโก น้ำตกฮองปะอาว เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา ค่ายมวยวอเทคโนหลวงปู่สวง วัดป่าเขาพลานเพชร ศูนย์อบรมภาวนาสมาธินานาชาติ วัดป่าถ้ำผึ้งดาวดึงส์ ชุมชนวัดไพรพัฒนามีที่พักสะอาด สะดวก สบาย ไว้รองรับนักท่องเที่ยว ได้แก่ ที่พักหาดสุขสำราญ ที่พักธนวัน ที่พักดาวเรือง และไพรพัฒนาโฮมสเตย์ เที่ยวชุมชนยลวิถี ชุมชนวัดไพรพัฒนา อิ่มใจได้บุญเสริมบารมี รับสิ่งดีชีวีมีสุข